สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนักเตะที่เอ่อต้องบอกว่าร้อนแรงมากในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ เจเรมีฟริมปองครับ แบ็คขวาความเร็วสูง วัย ยี่สิบสี่ ของไบเออร์เลเวอร์คูเซน
ค่ะกำลังเป็นที่จับตามองมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ ข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยก็มาจากการวิเคราะห์โอกาสย้ายทีมของเขา แล้วก็พวกสถิติผลงานต่างๆ เป้าหมายก็คืออยากจะมาเจาะลึกกันว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงเนื้อหอมขนาดนี้ และทีมไหนล่ะ ที่ดูจะมีแววได้ตัวไปมากที่สุด และประเด็นที่มันเอ่อจุดประกายความน่าสนใจสุดๆ เลยเนี่ยก็คือเรื่องค่าฉีกสัญญาครับ
อ๋อ ใช่เลยค่ะ
ได้ยินมาว่าแค่ สามสิบห้า ล้านยูโรเอง
ใช่ค่ะ สามสิบห้า ล้านยูโร ซึ่งถ้าไปดูราคาประเมินใน Transfermarkt เนี่ย ตั้งไว้ตั้ง ห้าสิบ ล้านยูโรเนี่ย
โอ้โห ต่างกันเยอะเลยนะครับ
ค่ะ จุดนี้แหละค่ะที่ทำให้หลายทีมแบบตาลุกวาวเลย เพราะมันเหมือนเป็นโอกาสได้นักเตะอายุน้อย ฝีเท้าดีที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วในราคาที่อาจจะต่ำกว่ามูลค่าจริงด้วยซ้ำ
ถือว่าเป็นการลงทุนที่น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตที่คุ้มค่ามากๆ ค่ะ อย่างในบุนเดสลีกาฤดูกาลล่าสุดเนี่ย ลงเล่นไป สามสิบสอง นัด
อืม
เป็นตัวจริงซะ ยี่สิบสี่ เกมเลยนะคะ ลงเล่นไปกว่า สองพันสองร้อย นาที
โห เยอะนะ
แล้วก็ทำไป สี่ ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์
โหสำหรับแบ็คขวานี่ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ
เยอะมากค่ะ แล้วไม่ใช่แค่ตัวเลขประตูแอสซิสต์นะคะ พวกค่าสถิติเชิงลึกอย่าง เอ็กซ์ จี หรือ เอ็กซ์ โอ ที อะไรพวกนี้
ครับครับ
ค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ สี่จุดหนึ่งห้า ส่วน เอ็กซ์ โอ ที ก็ สามจุดแปดสอง มันก็สะท้อนว่าเขาไม่ได้ยิงมั่วๆนะคะ แต่สร้างโอกาสที่มีคุณภาพได้จริง
คือมีประสิทธิภาพในการจบสกอร์ด้วยว่างั้นเถอะ
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วคะแนนเฉลี่ย หกจุดเก้าสี่ ก็ถือว่าสูงบ่งบอกถึงความสม่ำเสมอด้วย
โอ้โห ฟอร์มก็ดีสถิติก็เด่น แถมมีเรื่องค่าตัวที่น่าสนใจอีก
ค่ะ
ไม่แปลกใจเลยที่ทีมใหญ่ๆ จะให้ความสนใจ ในข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยเขาก็เจาะจงไปที่ สาม ทีมใหญ่ๆ เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทีมแรกที่ถูกพูดถึงเยอะก็คือลิเวอร์พูล
อ๋อ หงส์แดง
ค่ะ เพราะมีข่าวลือหนึ่งกันว่าแบ็คขวาตัวหลักเขาอาจจะย้ายทีม แล้วสไตล์การเล่นของฟริมปงเนี่ยที่เน้นเกมบุกมากๆ ก็น่าจะเข้ากับปรัชญาของทีม
อืม เข้าทางเลย
แล้วก็ผู้จัดการทีมคนใหม่ก็เป็นคนดัชเหมือนกันอีก
อ่ะ จริงด้วย อันนี้อาจจะช่วยเรื่องการปรับตัวได้
ใช่ค่ะ น่าจะมีส่วนช่วยได้ไม่น้อยเลย อีกทีมก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ
เรือใบสีฟ้า
ถ้าเกิดว่าคายวอลเกอร์ย้ายออกไปจริงๆเนี่ย ทีมก็ต้องการแบ็คขวาที่มีความเร็วสูงๆ เติมเกมรุกได้ดี ซึ่งฟริมปงก็เอ่อคุณสมบัติตรงเป๊ะเลย
ใช่เลย สไตล์ใกล้เคียงกันมากเรื่องความเร็ว
แล้วที่น่าสนใจคือฟริมปงเคยเป็นเด็กฝึกของซิตี้มาก่อนด้วยนะคะ
อ้าวเหรอครับ อันนี้ผมเพิ่งรู้เลย
ค่ะ อาจจะมีความคุ้นเคยกับสโมสรอยู่บ้างไม่มากก็น้อย
น่าสนใจน่าสนใจ
แล้วก็ทีมสุดท้ายคือเรอัลมาดริด
ยักษ์ใหญ่จากสเปน
ใช่ค่ะ ทีมก็กำลังมองหาแบ็คขวาเชิงรุกอายุน้อยๆ มาเป็นตัวเลือกในระยะยาวอยู่เหมือนกัน
อืม ตำแหน่งนี้มาดริดก็มองหามาสักพักแล้วเหมือนกันนะ
ค่ะ แล้วค่าฉีกสัญญา สามสิบห้า ล้านยูโรเนี่ยสำหรับมาดริดแล้วถือว่า
ไม่แพงเลยครับ สบาย
จ่ายได้สบายๆเลยถ้าเทียบกับศักยภาพที่ น่าจะได้กลับมา
ถูกต้องครับ
โห ฟังดูแล้วเนื้อหอมจริง ๆ นะ สถิติตลอดอาชีพที่ผ่านมาก็ใช่ย่อยเลย ลงเล่นให้ทั้งเลเวอร์คูเซนเซลติก ทีมชาติเนเธอร์แลนด์รวม ๆ แล้วนี่ สามร้อย กว่านัดเข้าไปแล้ว มีส่วนร่วมกับประตูทั้งยิงทั้งจ่ายเกือบร้อยครั้งทั้งที่อายุเพิ่งจะ ยี่สิบสี่ เอง
สุดยอดจริง
ตัวเลขพวกนี้มันก็แสดงให้เห็นถึงเอ่อประสบการณ์แล้วก็คุณภาพที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้ว โดยเฉพาะเรื่องเกมรุกนะคะ
ๆ ครับ สรุปง่ายๆเลยก็คือเจเรมีฟริมปงนะตอนนี้คือแบ็คขวาที่เกมรุกโดดเด่นมาก ฟอร์มดี สถิติเยี่ยม
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดคือมีค่าฉีกสัญญาที่เหมือนเป็นราคาโปรโมชั่นพิเศษเลยในช่วงซัมเมอร์นี้
ใช่เลยค่ะ เป็นดีลที่น่าสนใจมาก ๆ แน่นอนว่าการตัดสินใจเลือกสโมสรต่อไปของเขานี่ต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ เพราะไม่ว่าเขาจะไปอยู่กับทีมไหนเนี่ย ก็คาดว่าจะเข้าไปเพิ่มมิติเกมรุกริมเส้นให้ทีมนั้นได้แบบมาก ๆ เลย
สร้างความแตกต่างได้แน่นอน
ค่ะ
และนี่ก็เป็นประเด็นที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ ด้วยราคาที่ดูเข้าถึงง่ายแบบนี้ โปรไฟล์ก็น่าสนใจขนาดนี้ มันจะมีสโมสรอื่นไหม แบบว่าทีมที่อาจจะไม่ใช่ สาม ทีมเต็งที่เราพูดถึงกันเนี่ยโผล่เข้ามาร่วมวงล่าลายเซ็นฟริมปงอีกหรือเปล่า
อืม ก็น่าคิดนะคะ
แล้วสุดท้ายจริง ๆ เนี่ย ปัจจัยอะไรกันแน่ ที่จะเป็นตัวตัดสินใจสำคัญของตัวนักเตะเอง ในการเลือกเส้นทางค้าแข้งต่อไปของเขา
ค่ะ อันนี้น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเลือกไปที่ไหน